โอ๊ย
กินยาดียากกินแค่ยาสุดยากกินแค่มันกินดีใจอ่ะ มันเรียกกินเอง ไม่ต้องห่วง กินยาดีดอก
เป่าไปจับมันสิ
ปิ้นจับแล้ว
เป่าไปจับมันสิเป่ากล้าจับนะโอ้ย
จับมันยัง ซิดยาซิดยาอยู่เอาที่หาตาที่
หัว
พันไข่ละพันไข่ มือพี่ดังบ่เข้าไว้
เป่าลุ้นเลยเหรอคะ เป่าลุ้นเลยไหนดูส
ยืนยืนยืน
ิ
ปิ้นจับเด้อ
ยืนนี่ยืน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 ตานี่ขวางไว้
ปิ้นจับปิ้นจับจับ
ตาเสียมือขวางไว้ยืนก่อน ยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อน ยืน
ปิ้นยานเนี่ย
เอา
พี่เป็นคนย่านหวยอุ้ยตบหัวนะ
อุ้ย อุ้ยมันบอกว่าเส้นน้ำตามพิษยุ่นเป็นยัง ตามพิษไปเสียก็ได้เบิดเป็นยัง
เป่าจับหัวมันที
อุ้ยเหี้ย
ไปเขามัน ไปหัวด้วยไปหัว ไปหัว เออปะ
เออจับใหม่ที่เป่า
บงเล้งใช่ด้วยบงเล้งซะ
โอ้ยโอ้ย
เอาหน่าไปมือตาไปมือตา
ต้องไอ้เหี้ยทำพี่นะขอเถอะ
บงเล้งไปเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ญาติมันซิดเขาแท้
คิดหยาดหรอ